เอาละครับก็สวัสดีกันด้วยครับวันนี้อยู่กับผม WopLastnightv แล้ววันนี้เราอยู่ในเกม Digimon World Dusk นะครับ อ่ะเรามาทำ quest เล่นต่อนะฮะ อืมในฟาร์มก็มีแต่บาร์มอนนะก็ให้มันอยู่อย่างนั้นตลอดไปนะ เพนกวินมอน ต้องคุยกับแมทกาโอกามอนเหรอเนี่ย นี่ระดับสามดาวแล้วไป น่ะนี่ไงยืนอยู่นี่โอ้โหใกล้ๆเลย วิ่งลิง โอเคได้แล้วแล้วไงต่อ เราก็ต้องเอาไปให้เพนกวินมอนที่ ที่ Amazon ซึ่งวาร์ปน่าจะอยู่ข้างบนเออ วาร์ปข้างบนชอบจำศัพท์กับภาคดอเหลือเกิน <coughs> มา นี่ไง พาเลเตะอเมซอนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาเลตอเมซอนนะ ไปครับ อ้าวเจอแล้วเจอใกล้จังวะ เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันจะหนีอย่างนี้ไม่ได้นะ แค่แบบ bad feeling ต้องมีกุญแจ โอ้โหต้องไปหากุญแจซะด้วย เราตรงไหนวะลงอ้าวเจอแล้ว อ้าว Reclaim a Wing Ring from the from fake Penguinmon อ๋อ เราโดนเพนกวินมอนหลอกครับเมื่อกี้มันไม่ใช่เพนกวินมอนนี่หว่าเออมันเป็นตัวสีแดง มันเป็นเพนกวินมอนตัวอ้าวไปไม่ได้มันเป็นเพนกวินมอนตัวสีแดงอ่ะ แสดงว่าเราโดนไอตัวนั้นน่ะหลอกว่าเป็นตัวจริงแล้วทีนี้เราก็ให้ของมันไปปุ๊บอ้าวไม่ก็หนีเลยอ้าว เฮ้ยเดี๋ยวนะ อันนี้อะไรเอ่ย โอ้ ไม่ใช่กุญแจฮะ กุญแจอยู่ไหนวะ เอ้า นี่ไปไม่ได้ ต้องไปตามหากุญแจ เอ้ย นี่ปะเนี่ย ไม่ใช่ นี่ไปไม่ได้แล้ว ตรงนี้ นี่ไปไม่ได้ อันนี้กุญแจหรือเปล่าครับ นี่ไงได้แล้ว โอเค มันจะอยู่ในห้องนั้นหรือเปล่าวะ เดี๋ยวไม่รู้นะ เดี๋ยวลองไปดูก่อน อ่า กลับ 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 ทางกลับ ทางกลับ แพนกวินมอนไม่อยู่ตรงนี้แล้ว อ่ะ ไปใส่กุญแจให้เรียบร้อย เปิดประตู ตึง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  ไป อ่า เจอแล้วครับ อยู่นี่นี่เอง มันเป็นโมชูมอน นั่นไง เป็นแค่โมชูมอน แกมันตัวปลอม ปัก เฮ้ย ไม่ตายว่ะ ตัวปลอมไม่ถึก นี่แน่ แปะเข้าให้ ติดพาราไลซ์ครับของ ฟาโรมอน skill นะ ติด ทำให้ติด paralyze โอ้ แข็งแกร่งเหลือเกิน ฉันก็โทษทีนะ เดี๋ยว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  นี่ถ้ามึงชนะนี่มึงจะเยาะเย้ยใช่ไหม ของเรามันเป็นดิจิไวท์ของภาคไหนวะเนี่ย ภาคคอสวอลนี่หว่า แสดงว่าไอ้ภาคนี้นี่ออกมาก่อนที่ เอ้ย ออกมา ออก ออกมา ออกหลัง อ้าว ออกหลังดิจิมอนภาคห้าจบ เฮ้ย แพนกวินมอนกับ เอ้ย ไอ้กิวิมอนนี่หว่า กิวิมอนกับโคคาโตริมอนป่ะ ยิงเข้าให้เรียบร้อย ฟาโรมอน Celestial Hand ปัก ใช้มือตบหน้าหัน ตบทีร่วงเลย ไป ไปหาเพนกวินมอนต่อ เขาอยู่ไหนเนี่ย ที่เดิมป่ะ อ้าวไม่มี เพนกวินมอนหายไปไหนวะ ทางตัน ทางตัน ตัน เอ๊ะอยู่ไหนวะเนี่ย ทางนี้ก็ไปไม่ได้แล้ว คอมาทำไม ฟาร์มที่ผมมีไว้เฉยๆนะ ไม่ได้เลี้ยงอะไร เกลียดเลี้ยง อ่า นี่ไงเจอแล้ว เฮ้ ได้คืนแล้ว Report แมทเกากามอน โอเคครับ กลับได้ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ทางกลับมันมีทางข้างบนนี่หว่า เรากลับทางนั้นดีกว่า เวลา warp มาเนี่ย มันจะได้มาโผล่ตรงนั้น แล้วทำไมมันกลายเป็นสู้วะเนี่ย อืม เร่งความเร็วแม่ง อ่ะ กลับทางนี้ดีกว่า ไป warp ไป ตึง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  เดี๋ยวต้องไปทางไหนวะ ลงลงลง อ่ะ นี่นี่ไง เรียบร้อย ทรง ตรงกลางนี่มันรับได้ตอนไหนวะ อ้าวรับได้แล้วนี่ นี่ไง Go to Trailer Rune ไปครับ ไปกระทืบบอสใหญ่ๆดีกว่า เฮ้ย เดี๋ยวนะ ผมไปซื้อของที่มันแรงกว่านี้ดีกว่า อันนี้มันรู้สึกว่ามันจะ เพิ่มน้อยไปหน่อย เรียบร้อย ตึก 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 กลับไปทางนี้แล้วก็เดินลงไปอีก วาร์ป จะไป เอ้ย เราไม่ได้จะมาฟาร์ม เราจะมาทำตรงนี้ เราจะไปอีกที่หนึ่ง นี่ไง S area ไปได้แล้ว ไปซื้อของแรงๆซะหน่อย ไหนดูซิมีอะไรแรงๆบ้าง ฟาร์ม ฟาร์มไอแลนด์ ไม่เอา ของที่ไปซื้อน่าจะเป็น บิ๊กมาเป็นวอนเหรอ นี่ไง ของแรง แล้วก็อะไรวะ ดี ที อันนี้ซื้อไปแล้ว สี่ร้อยเหรอ นี่ไงอันนี้แหละ เพิ่มทีละสี่ร้อย มีอะไรอีก อันนี้ด้วย โฟแล้วก็มันติ แล้วก็เอา แอนติสลีป คอ พาราไลท์ เอาไม่ทุกอย่าง แอนติ ติดพิษ แก้พิษ เอามา แก้พาราไลท์ แล้วก็ชุบ ชุบนี่ตัวดีต้องใช้แน่นอน แก้คอนฟิว แก้สับสนเอามา อันนี้อะไร เอาหมดแล้วเหรอ ต้องซื้อหมดร้านน่ะ แล้วก็ Equipment เหรอ เอาแบบแรงๆอ่ะ เนี่ย อันเนี้ยแรงสุดละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ต่อไปโล่ หนึ่ง เดี๋ยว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  อันนี้คือแรงสุดแล้วใช่ไหมเนี่ย Defense สี่สิบ สามสิบ สามสิบห้า ยี่สิบเจ็ด อ้าว อ๋อ แต่มันได้อย่างอื่นด้วยนี่หว่า อืมก็น่าจะดีสุดแล้วล่ะ สอง มันน่าจะให้เลือกทีเดียวหลายๆอันนะเนี่ยสาม สี่ เรามีหกตัวนะครับซื้อให้ครบเลย ห้า หก แหวน ลิงริงริง โอ้ ฟรีเรท รูลิงบัตเทิล เชนเอ่ออินเชงออฟโปรดิวซิ่งคี เพิ่มคีใช่ไหม สลีป กันหลับ กันสับสนกันพาราไลซ์กันพิษ โอ้ สปิริตสามสิบสปีด เอาเพิ่มสปีดดีไหมเนี่ยอันหนึ่ง ฮิลลิง ฮะ เฮลลิงเหรอ อ๋อ เดดคอเอาไปด้วยสอง เอาติดเดทดีกว่า สาม ดาเมจลิง สี่ แดชลิงห้า แครี่ลิง หก เอามาเพิ่มสแตท เดี๋ยวตัวแมชชีนดามอนใส่ของแรงไปเลยแล้วกัน เอ่อ โกเบลดเพิ่มไป แล้วก็อันนี้เป็น ไททันเซเบอร์คิเลตสอง โกโคก โกคูดเลยไหมล่ะ นี่เปลี่ยนเป็น Damage Gift เอาแบบแรงๆ damage ปุกปักปุกปัก เอ่อ โอ้โห defense เก้าเก้าเก้าเลยเหรอ เออ เถื่อนจริง นี่ฟาโรมอนใส่ด้วย พอเลเวลเก้าเก้าแล้วมันเถื่อนเถื่อน มาเปลี่ยน ตรงนี้ โก ใส่เข้าไป เพิ่มค่าฟรี เอเมทัลเอเจมอนเอาเป็นอะไรดี โกเบตเหมือนเดิม แล้วก็เพิ่ม defense เดิม นี่มันบอลนี่หว่าไปใส่ผิด แล้วก็อันนี้ เมทัลเอเจมอนเอาหลบหลีกไวดีกว่านะเพราะเป็นลิง เดี๋ยวเดี๋ยวเกี่ยวไหมเนี่ย มารีนเอเจมอนสายซับ สปิริตกับ speed นี่ โอ้โห กันหลับไอ้กันพิษไป แล้วก็โกเบตเพิ่มเข้าไป เอาเป็น speed ลิงอุ้ยไม่ต้องหรอก sleep ดีกว่า เออ เพราะมัน speed ไปเก้าเก้าเก้าอยู่แล้วไดนามอนเดียนามอน โอ้ stat แกน้อยจังวะ เพิ่มไปโกเบตแล้วก็ นี้ อืม เพิ่ม speed สักหน่อย speed โอเค save ครับ เรียบร้อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไป เตรียมตัวให้เรียบร้อย พร้อมที่จะบวกบอสแล้วตึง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 เฮ้ย วาร์ปมันต้องกับบนนี่หว่า เฮ้ย ผิดทางอีกแล้ว อันนี้มัน นี่เราอยู่ข้างล่าง โอ้ ไปจับสลับกับดอ เออ นี่วาร์ปอยู่นี่ เชลเลอร์ลูน เราไปที่เชลเลอร์ลูน ตรงไหนวะ อ้าว อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาของแรงก่อน ดิจิโคลอเซียม รหัสที่จะเอานะครับ นี่ Secret Password แล้ว Secret Password คือ คืออะไร เดี๋ยว ลืมเปิดหาก่อน Secret Password เอ่อเดี๋ยวผมต้องใช้ Search อ่ะ โอเค สอง เดี๋ยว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  ไม่ใช่ดิ Legend ใช่ไหม ศูนย์ สอง หก หนึ่ง เก้า ศูนย์ สอง ศูนย์ โอเค Legend Legend มาเต็ม ใส่ให้กับ Machine Damon เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ให้ตัวไหนนะ เออ เราจะใส่ให้ Queen Chessmon นี่หว่า Legend Sword Legend Robe แล้วก็ Legend Ring โอเค เรียบร้อย ไปครับ ต้องไปคุยที่ Union Room นี่หว่า เออ กลับไปที่ Dark Moon ก่อน อืมอืม ตึ๊ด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  เตรียมตัวให้พร้อม ใคร อ้าวไอ้นี่นี่หว่า สกะสไปซ์จะแบบสกายแล้วเมื่อกี้จะโทรแล้วฮัลโหลสไปซ์น่าจะเป็นแบบตัวแป้งๆในของฝั่งดาร์กมูนนะแต่ภาคนั้นผมไม่เคยไม่เคยเห็นเลยนะ อ้าว ใครหายครับ เหลือแต่แซนบาร์มอนยืนอยู่ เออ ไป ตึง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  ไปที่ทิลเลอร์ลูน ไป อืมก็ฉายแต่มาเป็นมอนเดินไปเดินมาดีเลย อ่ะ quest อยู่นี่ อ้าว ตืดตืด ตืดตืดทำไมทีละรูนเป็นอย่างนี้ครับ อ้าวตันเฉยขึ้นมาถึงก็ตันเลยอะไรเนี่ย ขี้เกียจสู้บอลแล้วนะเลยเปิดไว้ มีกล่องอยู่ตรงนี้เรามาโดกล่องก่อน แอนติแบรนด์ มันมีวาร์ปอยู่ตรงนั้นอะ ไปดีปะวะ เนี่ยมันมีวาร์ปอยู่เนี่ยไปดีไหมเนี่ย เข้าไปดูดิ save ตรงนี้ไว้ กล่อง Full Repair อาจจะเป็นแบบภาคดอก็ได้ที่ต้องเข้าวาร์ปเนี่ย เอาละสิทางไหน โอ้โห มันแยกเยอะจังวะ มีตัน มันลากได้ดีกว่า โอเค มีกล่องอยู่ แต่ผมไม่ค่อยชอบลากเท่าไหร่ มันดูแบบเหมือนแฮกแมปไง เพราะมันวิ่งวิ่งไปมันลากได้อย่างเงี้ย จะดูโกงเลย เปล่าวะ ขึ้นบน อ้าว เจอวาร์ปออกแล้ว ไปโผล่ไหนแล้วเนี่ย มาโผล่ที่ไหน อ้าว ทางไหนวะเนี่ย เดินย้อนไปแล้วก็ลงมาล่างดีกว่า ไม่ได้ ตัน อืม ตันแล้ว ต้องไปทางนั้นทางเดียว ซ้ายบน เอ้ย ซ้ายขวา ซ้าย ไอ้ ซ้ายล่าง แล้วก็ไปซ้ายล่างอีกทีหนึ่ง โอ้ โอ เอ๊ะ เอ๋ เจอประเด็นครับ ซึไคมอนเหรอ เสียงอะไรวะ เสียงเหมือนดิจิมอนจะแปลงร่าง นี่ไง ซึไคมอน เร็วเลย แปะเข้าให้ แผ่นดินไหว เอ้า หึ ข้างล่างมีตัวอะไรด้วยนะ สกันบอลทิบอลุอันไหนอ๋อ เอามากันเต็มเลยเว้ย เมอร์คิวรี่มอน เมอร์คิวรี่มอนก็มา ชิบหายแล้วลุมสามเลยเหรอ อ้าว กาโอมาว่ะ เฮ้ย คาโอมา อ้าว บอสสวนภาคที่แล้วเลยไกโอมอน กิก้าแคนนอน โอ้โหโอ้โห โอ้ my god ตบทีเดียวอยู่ หืม สั้นสามอัน คุยเยอะอีกกลับได้แล้วกูจะรีบ save โอเคครับเราจะร่วมมือกันจัดการกับตัวที่ก่อปัญหานะครับ โอเค เราจะร่วมมือกับเมืองซันชายซิตี้นะครับ อืมไปละ เราเองก็ต้องกลับเช่นกัน วาร์ปครับ อืม save save แล้วเราก็มาบอกเรื่องนี้ กับหัวหน้าเรา อืม ส่งของให้ใน quest counter แล้ว เราต้องไปจัดการกับไลท์แฟง โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย